ผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืน รถโดนชนครับเมื่อคืน รถมอเตอร์ไซค์มาชนรถลุงเด่น จอดซื้อของแป๊บเดียวอะมาลาวโดนรถชนท้ายสองครั้งแล้วผมว่าถ้ามาลาวนี่ต้องรถ รถต้องไปติดกันชนหลังอะ รอบก่อนรถฟอร์จูเนอร์มาแต่ว่ากันชนหลังมันเป็นเหล็กเนาะ คือมันเป็นเหล็กกลมๆอะตอนนั้นเหล็กแข็งมากเลย คือชนตุ้มรถมอเตอร์ไซค์ปลิวไป รถไม่ไม่เกิดความเสียหายสักอย่างเลยรถแบบแต่รถมอเตอร์ไซค์เขานี่หน้ากากหน้ากากไฟนงไฟหน้าหลุดหมดเลยนะตอนนั้นคนขับมอเตอร์ไซค์เมา คนขับรถมอเตอร์ไซค์เมาเดี๋ยวพาไปดูรถก่อน คนขับรถมอเตอร์ไซค์เมาก็เลยทำ ผมก็ไม่เอาเรื่องเพราะรถผมไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นเหล็กแต่รถเขาที่พังเละเลยนะตอนนั้นมากับ มากับใครเนาะมากับตุ๋ยหรือเปล่า จำไม่ได้ที่บ่อแก้วครับเมื่อคืนก็ไปจอดเช่นกันประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่า ไปจอดซื้อของ รถมอเตอร์ไซค์เขาก็จอดหลังรถผมเลยนะอยู่ดีๆเขาสตาร์ทตึงแล้วเขาก็เร่งตึมชนเลย
อืม
เขาก็ชนแบบ
เขานั่นเด้
อ่า
อัน คันเร่งมันนั่นน่าจะเป็นอะไร
เขาอ้างว่าคันเร่ง
เออ
ค้างก็คือ
ไปยืมรถเพื่อนมา
ยืมรถเพื่อนมาแล้วมาชนรถเรา จริงๆแต่ผมก็เข้าใจนะเขาก็ให้โบยให้โบไปคุยกับ เขาอะว่าทำงานที่ไหนให้หัวหน้ามาคุยเขาก็บอกทำงานอยู่ปั๊มน้ำมันเราก็ใจอ่อนนะเราก็ไม่อยากจะ ไปคิดตังค์เขาหรอกเพราะว่าก็สงสารอยู่ว่าเงินเดือนเขาประมาณไหนอย่างเงี้ยเนาะ สงสารหัวใจหัวอกเขาเหมือนกันแต่ แต่ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่เรียกค่าเสียหายเนี่ย เราก็ต้องกลับไปซ่อมตัวเองอะ และอีกอย่างหนึ่งผมดูเมื่อวานถ้า ถ้าเขาเป็นแบบว่าเป็นเด็กมากับพ่อมากับแม่หรือหรือ อันเนี้ยผมก็จะไม่ไม่ไม่นี่นะแต่ผมดูแล้วเขาเมา เขาเมาไงก็ต้องมีบทเรียนในการ ใช้ชีวิตถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวไม่ใช่มาเมามาแล้วไปชนใครแล้วไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ต้อง ก็เลย ให้หัวหน้าเขามาคุยเดี๋ยวไปดูรถเราก่อน มันก็ไม่เป็นอะไรมากแต่ว่าก็ต้องเอาไปทำสีมันไม่สวยอ่ะ เนี่ยรถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่น จอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเดี๋ยวเราเก็บของกัน นี่มาดูมาดูรอย รอยชนเมื่อคืน ก็ไม่ผมเห็นเมื่อคืนนะ คือ นี่หนึ่งจุด เนี่ยหนึ่งจุดแล้วนี่อันนี้กระเทาะหนักเลยอันตัวนี้ ตัวนี้เป็นพลาสติกด้วย แล้วก็ เฉียดตรงนี้ คือขับมาแบบ โบก็บอกกันแล้วว่า ระวังเด้อระวังเด้อเร่งใส่ปุ้มยืมรถเขามานะ ก็ได้รับความเสียหายไป มันก็ไม่สวยเนาะ นี่ก็ต้องไปทำสีใหม่ตรงนี้เป็นชิ้นชิ้นล่างพลาสติกชิ้นบนเป็นเหล็กครับ ก็ไม่ไม่ได้เสียหายมากนะแล้วก็ อ่า เป็นยังไงอะ ตรงที่เราไปจอดมันตรงมันเป็นตรงกับ ตรงที่เราไปจอดเนี่ยมันตรงกับ อู่ทำสีรถพอดีก็ให้เขามาประเมินราคา เขาก็คิดเขาก็คิดให้พันห้า เขาประเมินให้หนึ่งพันห้าร้อยบาทผมก็ว่า เออก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เฉยๆแต่ผมไปคุยนะผมให้ โบ้กับพ่อ เขาคุย ก็เขาต่อพันหนึ่ง <laughs> เอาผมก็ว่าจริงๆผมก็ไม่อยากจะเอาหรอก แต่ว่าถ้าผมไม่เอาผมก็รับผิดชอบเองแล้วก็ ก็เหมือนเขาเมาอะถ้าเขาถ้าไม่เอาเขาก็ต้อง วันหลังก็อาจจะมีอีกแล้วก็พอมาถึงเจ้านายเขาก็บ่นว่า รถเดี๋ยวนี้ชนสามครั้งแล้ว มึงนี่บักคาครัวมึงอะไรก็ด่าเขาด่ากันไป นะก็เลยว่าเออ มันก็ พอถึงเจ้านายเขาก็ต่อเขาว่าจะเอาเท่าไหร่เขาบอก โบก็คุยให้เขาบอกว่า ร้านนี้เขาตีราคาให้พันห้า พันหนึ่งได้บอผมก็โอเคพันหนึ่งพอ พันหนึ่งแล้วก็ วานหวยออกพอดีพันหนึ่งก็ ไปกันเต็มรถ นะไปกินข้าวที่สวน สวนโบก็ เอาขายหวยวันที่ซื้อหวย ไม่ออก เอาไปซื้อหวยเอาไปซื้อหวยซ้ำคนที่ไปในรถนี่ซื้อหวยกันหมดเลยซื้อหวยทะเบียนรถ ถ้ามันออกแต่ว่าเลขเลขราวเมื่อวานเนี่ยเลขหกตัวของเราเลยนะมีทะเบียนรถคันนี้ครบทุกทุกหกตัวเลยทุกสี่ตัวเลยนะแต่มันเรียงไม่ถูก นะครับก็คือมีหมดเลยอ่ะ ก็คือ เกือบถูกอ่ะ มันมี มันมีเลข เลขทะเบียนรถคันนี้ มาทั้งสี่ตัวเลย แต่ว่ามันไม่เรียงให้ตรง เดี๋ยวมีผ้าเก่าเอามาเช็ดรถตรงนี้หน่อยไหม เช็ดพื้นมันหน่อยมันไม่สวยเลยอะ
ง่ายลงไปบ้านแล้ว
ฮะ เช็ดหน่อยเดี๋ยวตมงตมมันก็มาเห็นมันไม่สวยมากเลย มีไปกวาดมากวาดเอาหน่อยกันไหมช่วยพี่กวาดหน่อยคือเมื่อวานฝนมันตก ฝนตกแล้วคน กวาดกันก่อนเดี๋ยวพาผู้จัดการไปกินโจ๊ก นะ เมื่อคืนเมื่อวานเราก็ กลับมาไปกินข้าวต่อกันที่ บ้านแม่จนดึกเลยครับนะ เช้านี้เราก็เริ่มจะทยอยกลับละ เดี๋ยวพาไปกินโจ๊ก ไปซื้อของฝาก ไปซื้อของฝากกลับบ้านด้วย ของฝากเราได้เยอะมากเลยเดี๋ยวมาดูของฝากเราด้วยนะแม่เซียว เออแล้วกว่าเดี๋ยวพี่จะหาผ้าเก่าๆมาเช็ด มีของฝากจาก แม่ปิวยังมายังไม่หมดหรอกของฝากแล้วของแม่เซียวสมพร ของแม่มน แม่เตาะ คนเอาของมาฝากให้หมดเลย เต็มถุงน่ะดูของฝาก เดี๋ยวพี่หาผ้าเก่าๆมาหลังรถมาพี่ไม่เจอวันนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มทยอย กลับบ้านนะครับอ่าพรุ่งนี้มีภารกิจต้องพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลในตัวเมืองต่อทริปการเดินทางของเราไม่นานครับ <laughs> มาไกลนะแต่ว่าอยู่ไม่นาน อ่าก็ประทับใจครับมาทริปนี้นะ ทุกคนที่นี่ต้อนรับดีมาก เดี๋ยวไปกินโจ๊กกันไหมเธอ
หืม
ไปหานั่งกินโจ๊กสักสักหน่อย
ไปกินร้อน
จริงๆแม่ก็บอกชวนให้ไปกินข้าวที่บ้านนะไปกินเฝอไปกินข้าวซอยนะแต่ว่าเราก็กินเมื่อวานละ จะมากิน กิน
กินข้าวเบา
เบาๆ เบาๆหน่อย มากินไข่ลวก ต่อปีก่อนนะพี่มาซื้อต่อที่เนี่ย กิโลประมาณหกแสนกีบครับปีนี้ต่อขึ้นมากิโลเก้าแสนห้า
ๆโอ้โห เลยด้วย
กิโลพันสามอ่ะ กิโลตอนนี้ต่อต่อยักษ์อะต่อต่อดินตัวใหญ่ครับ กิโลพันสามอ่ะตอนนี้ผมก็แบบฮะ โอ้โหแพงแบบ แต่ว่าจะกินอยู่เดี๋ยวไปขอซื้อสักสามสี่แสนนะแบบ ครึ่งกิโลหรือว่าอะไรฉันอยากกินมันมันมันอร่อยมากนะต่อตัวใหญ่นะ แบบ อร่อยอ่ะบอกไม่ถูก นี่เป็น ตอนเช้านี่ร้านข้าวต้มครับวันนี้จะมากินข้าวต้ม ข้าวต้มไข่ลวกร้านนี้ นี่
นั่งข้างหน้านี่
หนักห้าเลย เอารถด้วยเธอ กาแฟอะไรก็มี ผักเขาแบบแบบใส่ถาดมาเลย จะกินอะไร
นั่งเลยมา เล่นบอกอันนี้โจ๊กนี่โจ๊กนะ
โจ๊กไม่บอก
โดย
อ่ะ
เอาโจ๊กซ่องเลยบอ
โดย
ใส่ไข่บอ
ใส่อยู่
ใส่
มีชาด้วยเธอชากับกาแฟโบราณนะนะ กาแฟร้อนกาแฟเย็น ไข่ลวกไข่ดาวกาแฟดำโอเลี้ยงก็มีโอเลี้ยงด้วยเหรอ โอเลี้ยงด้วย ใครมาก็นี่เลย ปาท่องโก๋ ให้แบบนี้เลยร้านก็อยู่แบบ นี่นะอย่าให้รถแหกมา
เยอะนะร้าน
เออ นี่มันไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้ อ่าอาหารเช้า จะกินปาท่องโก๋กี่ตัวก็บอกเขาไป ปกติเราไปกินร้านฝั่งตรงข้ามนู้นนะเนี่ยร้านเนี่ยเขาจะขายติดกันเลย
อืม บอก
เออ เออร้านนู้นมีบักเพชรด้วยป่ะเธอ แต่ร้านนี้เป็นร้านโจ๊กครับ ก็มีโอเลี้ยงเลยนะ กาแฟโบราณ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับคนกำลังยังไม่เยอะ โอเลี้ยงนะกาแฟโบราณนะ
คนละฟิวจ้า
นั่นละ มีโอเลี้ยงบ่
โดยโอเลี้ยงมี
โอเลี้ยงโอเลี้ยงหวานน้อยใส่นมนะใส่นมน้ำได้บ่
โอเลี้ยงจะใส่น้ำตาล กัดใส่อันน้ำน้ำนมก็เป็นกาแฟนม
เออ
อ่า เอา
ยกล้อเหรอ
เอาเอาบ่มีว่าคนไม่มีเหมือนบ้านละงั้นเอาโอเลี้ยงนะโอเลี้ยงแหละมาดูแล้วนี่เป็น นี่ นี่เป็น ข้าวเปียก เขาเรียกอะไรนะข้าวเปียกข้าว อืม เป็น
อืมนัว
ข้าวแล้วก็มีไข่ ไข่แบบออนเซ็น โอ้โหโหโห พริกไทยดำ <laughs> โอ้พริกไทย พริกไทยลุงเด่น ชิมดู
นัวอยู่
แซ่บป่ะ
แบบ แห้ง
ชิมเบิ่งกันดู อืมไม่เหมือนโจ๊กนะ เหมือนแบบอืมก็อร่อยนะ มันเหมือนกับ
เหมือน มดไปทำให้กิน
คล้ายๆกับข้าวเบอร์เหรอ
เออ
อืมมัน เหมือนนี่ไหม ถ้าทางเหนือตอนแบบเขามีงานขาวดำแล้วก่อนก่อนที่ผ้าสวดเสร็จเขาจะต้มข้าวอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกัน
อืม แต่เขาต้มมัน
นี่เขาใส่เห็ดหอมแล้วก็ใส่ใส่กระเทียมเจียวมีไก่ หมูหมูเล็กๆแซ่บอร่อย วันนี้ขับรถสิบชั่วโมงนะ ไปซื้อเนื้อแห้งนั่นไหมเธอ
อหย่าง
เนื้อที่มันเป็นแผ่นๆเนี่ยตลาดโพสีอ่ะ
อืม
เนื้อแห้งให้ลงใหญ่ๆอ่ะ
อืม แต่ เก่งแท้
อ๋อฟืนมาขายครับ มันก็มีหลายอาชีพเนาะขายฟืนเนาะ อ่ะ มัดมาอย่างสวยเลย สำหรับร้านอาหารครับใครที่ขายร้านอาหารก็ที่นี่ทำกับข้าวด้วยเตาเตาถ่าน ข้าวอิ่มอร่อยมาก หมดเกลี้ยงเลย กินแบบเบาๆครับมันไม่อยากหนักมาก เดี๋ยว จะไปซื้อของฝาก เอ่อ อาจจะไปเดินตลาดโพสีหน่อยนึงไปดูมีอะไรที่น่าสนใจจะซื้อกลับไปฝากที่บ้านก็เดินเดินดูนะครับ ผมก็จะไปแวะดูตลาดปลาสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปลาแม่แล้วก็จะจะทยอยกลับครับวันนี้
ค่ะ
มา ก็ถือว่ามาหลวงพระบางแค่วันเดียวเพราะว่าเฉพาะเมื่อวานเพราะว่า วันแรกเราก็ขับรถทั้งวันวันนี้เราก็จะขับรถทั้งวัน ที่นี่มีโอเลี้ยงนะแต่ได้เป็นกาแฟ
กาแฟบ่
อืม ก็จะเป็นกาแฟเดี๋ยวลองไล่เงินดูด้วยไล่เงิน เอาอยู่ไหนน้อง ใครจะฟังพูดบ้างเดี๋ยวมา
อ่า
มีแต่แบงค์สิบกีบ ไล่เงินเด้อ
ไล่เงิน
ว่ามี หกสิบพัน เอาไปเลยหนึ่งแสน
อ่ะดับขึ้นแล้วเหลือหลายไปแล้ว
เหลือไปหลายแล้วเดี๋ยวเมื่อคืนยืมแม่สองล้านวันก่อนยืมแม่สองล้านจะเอาเงิน ไปคืนแม่ปิวหรือว่าคืนเมื่อวานแกจะว่าเราลืมหรือเปล่าดูเดี๋ยวเราไปคืนให้ เมื่อกี้พี่ได้เงินทอนยังวะ
ยังกำลังโทรไป
อ๋อ ทำไมเห็นเขาเดินหายไปที่ว่าไม่
รูปแบง
อ๋อ ขอบใจ มีก๋วยเตี๋ยวเลยนะไปเถอะไป
ทำไมไม่เอากาแฟไปอ่ะ
กลัวมันแรงไปหรือเปล่า กลัวกาแฟจะแรงไป รถขายแกงจะแรง ไปละ ไป กินข้าวแล้วก็ไปหาพ่อกับแม่แม่พ่อฝากปลากระเบนให้ด้วย
เออ
ไปดูปลากระเบนจริงๆพี่ก็อยากเอาปล่อยนะแต่ว่า เพราะว่า ไอ้ มันก็น่ารักดีตัวมันไม่ใหญ่ถ้าตัว พ่อก็ตั้งใจเอามาให้
แล้วมันอยู่ไหน
แกไปซื้อที่ท่าเรือเลย
โอ้
แกไปซื้อ
ก็ย้อนว่าในตลาดบ่มีเนาะ
มามีแกไปซื้อที่ท่าเรือแล้วก็แถมปลาให้เยอะเลยอ่ะต้องไปดูในช่องลุงเด่นครับ ไม่จะปล่อยก็ เกรงใจแกความว่าให้มาแล้วก็ <laughs>
ปลากระเบนน้ำจืดเลยเนาะเออ
เออ
โลเท่าไหร่ไม่รู้นะนะ
ก็ลดเป็นแสนอยู่แล้วเว้ยเนาะ
โอ้คนละเนาะเนาะ
อืม
มันหายากเด้
เราซื้อปลาเพาะปลาเลยฮะนี่สามตัวนั่นเลยอ่ะเป็นๆเลยอ่ะ
อืม
เป็นปลาน้ำของเลยนะอ่า แม่ก็ฝากอินแก้วมาถุงนี่ อินแก้วห่อข้าวให้บอกไม่ต้องได้แวะไม่ต้องไปแวะตลงตลาดอะไรแล้วเนี่ยห่อข้าวห่อน้ำพริก ห่อไส้กรอกให้ก็คือ ก็คือไม่ต้องแวะไหนอ่ะ
อืม
คั้นน้ำนี่ให้กินอีกแล้วก็ซื้อ มาเกี้ยงให้อีก
กี้เมื่อกี้ก็ไปลาแม่เตาะแหละเมื่อกี้ไปเจอมาเจอแม่ม่นก็แต่ก็ลากันเมื่อคืนแล้วเนาะ
อ่า อ่าเมื่อคืนก็ลาไม่สูงไม่เสียวก็ลา
แล้วก็ เจ้า
ของฝากก็ได้แต่เมื่อคืนของฝากก็เต็มรถอยู่
เต็มรถเลยมันนี่
มันเราไม่ได้ซื้อของฝากอะไรเลย เพราะว่าของฝากมีเยอะเกินที่มันจะซื้ออีก
อัน ฝากแม่ตู้ทำทำบุญให้เขาพรรษานั่น ให้ไปซื้อเทียน
เดี๋ยว จะเข้าพรรษาแล้วนี่เนาะ
เออ เวลาแม่ตู้เรียบร้อยแล
อ้้าวนี่แหละครับเดี๋ยวเราก็จะ
ว
วันนี้คงจะยิงยาวยาวยาว ยิงยาวแบบ
มีท่ารถด้วยนี่เออท่ารถสถานเรือด้วยนี่
ท่าเรือ
เออเออเออ
เราจะเอาเรือรถข้ามเรือ เขารอเราพอดีเลยว่ะถึงว่าออกได้ออกเลยเธอ
เลยออกเลยบ่ได้ถ่าเลยเนาะ
อืม
อืม พอดีเลย ปก
เออเบรกดีเบรกดีละเบรก
ปกติเนี่ยเราจะต้องจอดถ่ายาวนี่กัน
มาถึงก็นี่เลย
โอ้หนุ่มน้อยขายหยังนี่
นี่
ข้าวหยังข้าวโพด
ในข้าวสาลี
ข้าวสาลี
คือข้าวโพดม่วงนะแซ่บได้เด้อ
ข้าวสลองเนี่ยก็ เดี๋ยวก่อน
อุ้ยรถเข้าไม่ได้อะมันติด
เรากำลังขับขยับอยู่
เขา
จอดแป๊บหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้เบรกดีมาก
ดีแล้วพอสบายใจแล้วเนาะ
เบรกดีแต่ว่ารถพักรถรถเป็นรอยแต่โอ้ย
เกียร์
เอาไปซ่อมไทยนะพี่ว่าไม่ต่ำกว่าสามพันนะ
แม้นแต่หาแล้วอันสองมันจะไหนของเขาก็ต้องว่าปักลายนึง
อ่าแต่ว่ามันเราได้ค่าใช้จ่ายของเขาก็ไม่อยากจะเอาเงินเขาหรอกแต่ว่าถ้าเราไม่เอาเลยเราก็ลำบากเราอีกอ่ะ
นี่แหละเขา
ก็เลยเอาพันหนึ่งพอ
เขาเรียกว่าอุบัติเหตุจังซี่แหละ
อ่า มันไม่ได้อุบัติเหตุมันเป็นความประมาทถ้ามันเป็นอุบัติเหตุอะฝนตกถนนลื่นมาชนเนี่ยพี่ว่าอันนี้มันเมาเหล้าแล้วมัน
เออ
มันเป็นความประมาท
แต่มันน่ะจะใส่
โอ้คันสุดท้ายพอดีเลยเรา
นี่
ขึ้นได้ไปเธอดูถ่ายให้เขาดูดูดู
ได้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  ได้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  ได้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  มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่เออ
หักกับวงสวิงไง
เด้ย โอ้ รอบนี้เต็มเอียดเลยว่ะ
ฮะ อ้า
เอียดเลย
ว เป็นยังไงเธอ
ก็อันว่าว่าท่านนี่จบ ก็อีหยังก็อันเจ้าของอันปั๊มน้ำมันอ่ะ
อืม
มึงนี่คือสิบ่ได้ออกไปจากชีวิตกูดอกเนาะ <laughs> ใส่ดีจนวันมือตาย <laughs> แสดงว่าประสบการณ์กับคนนี้เลยนะคือจะแบบหิวค่ะเออ
เจ๊เจ๊นั่นเจ้าของปั๊มคนนี้รถชนปุ๊บ ไอ้ โบ้ก็เลยบอก คนลาวเขารู้เขาทำอย่างนี้พี่ไม่รู้นะวันหลังรถชนปุ๊บเฮ็ดเวียกอยู่ใสบอกเฮ็ดเวียกอยู่ปั๊มน้ำมันงั้นไปเรียกเจ้านายไปเรียกลูกลูกพี่มา
อืม
มันก็โทรเรียกลูกพี่ พอลงถึงเจ๊กับผัวลงมา
เขาก็รับไปกินข้าวได้แล้วนะ
เออกำลังจะกินข้าวคำแรกเจ๊นั่นมาก็มืออย่างเงี้ยมึงเงี้ยใส่หัวมึงเนาะมึงเงี้ยใส่หัวมึงเนาะมึงคงจะได้อยู่กับกูตลอดชีวิตแหละมึงต้องใส่นี่กูตลอดชีวิตแหละมาเค้กใส่หัวมึงเนาะกูกำลังจะกินข้าว
เพราะว่าเงินเดือนเขาน้อยเด้แบบ
อืม
อันนี้ก็บ่แม่นเกือบเดือนแล้วบ่พันหนึ่งนี่
ไม่รู้แล้วก็ไอ้รถก็มึงก็รถเข้ามาเขาจะให้มึงยืมอีกบอลละบาทที่นี่มันก็มาหัวมันนี่มาเค้กก็ใส่หัวมันนี่
มันลดหมู่มึงเป็นอย่างไรก็แล้ว
แต่ว่าพี่ไม่พูดอะไรเลยเพราะว่าไม่อยากจะมาเถียงแล้วเขาเท่าไหร่เขาเขาก็ถามว่าแล้วคิดค่าเท่าไหร่
อืม
เราก็บอก พันห้าจริงๆพันห้ามันไม่ได้หรอกพี่คิดสามพันนั่นแหละ แต่ว่าคิดในใจนะ
แต่ว่า
แต่ว่าร้านที่เราไปแวะซื้อของอ่ะข้างหลังบ้านเขาทำอู่สีด้วย
แม่ อืมแม่น
พอเขาทำอู่สีก็ให้เขามาประเมินราคาเขาก็กะว่าถ้าทำที่เขาอ่ะพันห้า อ่าหรือเขาอาจจะคิดว่าเป็นคนลาวด้วยกันเขาจะช่วยแบบช่วยคุยให้มัน save ค่าใช้จ่ายลง
อืมประมาณ
พันห้า แต่พี่พี่ดูว่าพันห้ามันไม่อยู่เพราะว่า อันบนอ่ะที่เป็นเหล็กเนี่ยคือโป๊ะพ่น ได้แต่อันพลาสติกอ่ะ โป๊ะแล้วพ่นไม่ได้เพราะเป็นพลาสติกมันต้องมีน้ำยาอีกตัวหนึ่งพ่นก่อน แล้วก็ถึงจะเอาสีขาวมาพ่นถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเอาพ่นเลยนะ โป๊ะโป๊ะแล้วขัดขัดแล้วพ่นเลยเนี่ย มันเป็นพลาสติกเวลานี่มันก็สีมันก็ถลอกถลอกสามสี่เดือนครึ่งปีออกเลยเวลาถ้าเราทำอู่เนี่ยเขาก็จะ ก็คือจุ๊บออกไปอ่ะแต่ว่าอีกสามสี่เดือน
อืม
เจอแดดความร้อนมันจะ
ผ่อง
อ่า
เท่าใด
เท่าไหร่
เป็นเงินกีบหรือเงินบาทครับ
เงินกีบแล้ว
อ่าสี่หมื่นกีบ
สี่หมื่น บ่มีเงินบาทแล้วเด้แลกหมดแล้ว
มีเงินบาทเลย ถ้าเป็นเงินบาทเท่าไหร่
เงินบาทร้อยบาทครับ
เงินบาทร้อยเอ๋
อ่า จ่ายเป็นเงินกีบดีกว่างั้นเนาะ
เจ้า
แต่ บางอย่างถ้ามาที่นี่ก็ใช้เป็นเงินต้องถามว่า ถ้าเป็นเงินบาทก็อีกราคาหนึ่งถ้าเป็นเงินกีบเอาสมมติว่านี่เราจ่ายเงินกีบสี่หมื่นกีบนี่ก็ประมาณหกสิบบาท
แม่ อืม
ถ้าเราจ่ายเงินบาทร้อยหนึ่งอะใช่ไหม
เป็นร้อยเพราะว่าแม่ว่าอั่นคันมานี่นะบ่อยากให้ลูกใช้เงินบาทเรตมันต่ำอะ เขา
เออเขาเขาไล่เขาไล่ต่ำเนาะ
เขา แม่ค้าส่วนมากที่นี่เขาเป็นแม่ค้าหมดเนี่ยลุงเด่น เก็บเงินไว้
ที่จริงในโลกโซเชียลตอนเนี้ย ก็เรื่องคุยกันเรื่องนี้แหละเงินการนี่นะที่จริงมาที่จริงกันมาเที่ยวที่นี่มันก็ต้องเขาก็ต้องแลกอยู่แล้วเขาเราไม่เอาเงินบาทมาซื้อเรามันเสียเปรียบอยู่แล้วแหละไปที่ไหนก็ช่าง เขาก็ต้องแลกเงินมาจากร้านแลกเงินอยู่แล้ว
นอกจากว่าฉุกเฉินเนาะแบบฉุกเฉินจริงๆที่แบบว่าอันเงินมันแลกมาแล้วเราใช้
อ่านอกจากมันไม่บอกเออ
ใช้แล้วมันหมดแล้วนะ
อืมแล้วนั่นแล้วก็ในโซเชียลก็โจมตีกันจริงๆลองมาเที่ยวจริงๆดูอ่ะมันคนละอย่างกับ
คันเขา
ในโลกโซเชียลไอ้นักเลงคีย์บอร์ดกับ ความเป็นจริงมันคนละอย่างกันเลยอะ ความประทับใจ บางทีบางทีในโลกของโซเชียลก็ว่ากันไปทางนี้ก็ว่ากันไปนี่ก็ว่ากันมาก็มีแค่คนไม่กี่คน
อืม
แค่ไม่กี่คอมเมนต์เราไปอ่านดูแล้วก็เอาแค่คอมเมนต์สามสี่คอมเมนต์มาตัดสินการมาเที่ยวหรือการเดินทาง มันมันไม่ใช่ พอมาเที่ยวจริงๆแล้วโอ้
บางครั้งเออแม่น
มันแตกต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังหน้าหลังคนละอย่างกันเลยครับ
ที่จริงก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องเนาะบางครั้งการเสพข่าวน่ะแล้วคนที่ไม่ได้มาสัมผัสเนาะ
อืม
ก็สิแบบเออเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นู่นนี่นั่นแต่ว่าคันอย่างอย่างเรามาจั่งซี้ความประทับใจมันก็หลายอย่างเดะ
อย่างอย่างไปกัมพูชาก็เหมือนกันในโลกโซเชียลก็โจมตีกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำแต่ว่าในความเป็นจริงเราไปประทับใจจะตายนะแต่ลงไม่คงไม่ค่าอะไรเขาก็ดี
เขาพูดเขาอัธยาศัยดีอยู่
อ่า ความสุขอยู่ที่การเดินทาง
แต่ว่าบางคนบัดแบบมาอาจสิเจออิหยังเราก็บ่รู้แหละ
อืม มันก็มีน้อยแหละ
แบบ มันก็มีน้อยแต่ว่า
มีน้อยมากจริงๆถ้ามาเที่ยวจะ
อืม
มัน เขาต้อนรับดีนะ คนลาวนี่
แต่ก็แล้วแต่ความประทับใจของไผของมันเลยเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวเรามาอย่างเงี้ยก็พ่อแม่พี่น้อง
มาทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้ง
อ่าเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เพื่อนน้องฝนอะไรเขาก็ต้อนรับดีต้อนรับดีทุกคน
อืม ครับมาทุกครั้งมาที่ไหนหรือไม่ได้มาถึงแม้ไม่ได้มาหลวงพระบางไปที่อื่นก็ดีหมดอ่ะ
อืม
พี่ไม่เคยไปมาแล้วแบบ อะไรที่ทำให้ไม่ไม่ประทับใจพี่ไม่เคยมีอ่ะ มามาลาวแล้วแบบไม่รู้สึกไม่ประทับใจไม่มีนะก็ประทับใจหมดแล้วนะไม่เห็นแบบ
แม่ไปเที่ยวบ้านน้องอูลองซานนี่จังซี่ก็
อืม
พี่น้องหยังก็ดีเนาะบ้านน้องตัวจังซี่พ่อแม่ก็ต้อนรับดี
ครับ ประทับใจหมดอ่ะ
แม่น ไปเพื่อนบ้านเพื่อนน้องตัวพ่อแม่เหรอยังจำได้นะที่เราไปกินข้าวบ้านพ่อนะพ่ออย่างนะ ที่เป็นคู่นะพูดนะ
ที่เป็นครู
ที่พ่อเพิ่นเป็นคู่กันนะ
อ๋อไอ้ปากเซปากซัน
ปากเอ
ปากซันนะนะกุหลาบปากซันนะ
อผู้บ่าวปากสั้น เออ ป้าโทษนั่นน่ะพ่อเด้อ
ครูนะ
แม่น
มักเล่นหวยครับเนี่ย
<laughs>
ที่เขาหาปลาเนี่ย วันนั้นเราถูกหวยด้วยลุงเด่นไพ่ถูกหวยเท่าไหร่ไม่รู้แจกไป
แจกสามแสน
แจกไปกี่แสนไม่รู้คนละแสนแสนแสนไม่ใช่เหรอถูกแจกไปหกเจ็ดแสนนู่น
แมนแมนแมนก็เว้าแล้วเด้เฮาก็เป็นคนเว้าอันนี้เนาะเฮาว่าอันก็เว้าเล่นเว้าหัวก็ก็บ่คิดว่ามันสิถูกอีหลีเนาะบอก
อ่า แต่เมื่อคืนนี่นะ หวยหกตัวของเราอ่ะ
คันมัน
สี่ตัวอยู่ในรถคันนี้หมดเลย มาครบหกสี่ตัวแต่ว่ามันเรียงไม่ถูกมันมีศูนย์กับไอ้หกเข้ามา แทรกให้เป็นเป็นศูนย์กับหกมาแทรกกับไอ้ไอ้สี่ตัวเราอ่ะที่จริง โอ้ถ้ามันออกทะเบียนรถตู้นะถูกกันโบ้ไอ้
มันอยู่ทางหน้า สนั่นแหละ
มิกยังซื้ออ่ะตัวห้าห้าพันอ่ะมิกอ่ะ พี่ซื้อต่อห้าพันกีบนะ
เออเพิ่นได้เงินเด้ก็เป็นนักลงทุนเด้ได้เงินมา
เออเมื่อวาน มิกฟอนก็ให้ติปไปสามแสน
เออ ค่าจ้างเพิ่นน่ะสามร้อย
อ่า
ลุงเด่นให้ติปอีกสามแสนสามแสนน่ะเป็นเท่าใดนะหกร้อยเพิ่นว่านั่น
อ่าห้าหกร้อยหกร้อย
พู้นน่ะ ป๊าดเถอะ
ตึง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 
<laughs> อะเขาฮู้จักเฮ็ดจั่งซี้เด้
อ่า
<laughs> อันเพิ่นว่า ใหญ่และอีน้อยเขาบ่ให้ฟ้อนและเออเอ้าบ่ให้ฟ้อนเฮ็ดหยัง เขาสิให้ไปตีดนตรีว่าซั่น น่าจะให้ไปเป็นแบบเครื่องเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
ส้มมะเกี้ยงร้านแม่พิวคั้นเองกับมือ
แม่นสด
อืม อร่อยมาก
ๆแม่ว่าอั่น
ไม่ใช่ส้มเขียวหวานนะส้มเกี้ยงอ่ะ
ช่วงนี้มันสิบ่ค่อยอั่นอันนี้ปานใดเดือนหน้านี่สิหวานแซ่บบ่ต้องใส่อันเนี่ย
อันนี้ก็ใส่น้ำเชื่อมนิดหนึ่งอร่อยอร่อยแล้วก็เปรี้ยวอย่างงี้สไปซ์แบบ
อืม ปี๊ดๆดีนะ
จุดดี
แต่น้ำมะเฟืองน่าหามาทำนะลูกเนาะ น้ำมะเฟืองไหมแซ่บเด้ค่อยว่า
อันนี้อร่อยกว่า
บ่
พี่ชอบกินอันเนี้ย
อืม
พี่ชอบกินมะเกี้ยงแต่แต่ไหนแต่ไรมาละ
อืม
บ้านเราก็หายากแพงนะ
อืม
โลเจ็ดแปดสิบอ่ะ เอาแล้วนะไปยังไงดูเธอดูนะไปแล้วไง
ขอเสียบอกที่ราคาใจเดียว ขอจะเอามอไซค์ไปก่อนหรือเปล่า
นี่อ่าไปละเห็นไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เราเดี๋ยวข้ามน้ำโขงละอีกหน่อยถ้ามีน้ำมีสะพานข้ามตรงนี้นี่ถ้าเรือบักนี่จะอยู่ยังไงเนี่ย
หมดแล้วหมด ค่ะคำมีสะพานข้ามก็หมดแหละ ไปแล้วไปแล้ว
นั่นนะ เพราะงั้นอันยัง
เขาละ บอเขาก็เห็นสิเอาแนวหลอกๆออกตัว เออเจ้าของไม่เฝ้า
อันยังแกลวงวะ หนู
ซื้อหนูไปกินวะ
หนู หนูหนูเป็นเป็นนะยืนตะกร้ารถแกวิ่งไปใต้รถแกเป็นจับทันที <laughs> ตำรวจพ่อม หนูน้อยไปเห็นอย่างวะ
ปิ้งเลย
โอ้มันเปลี่ยนอยู่เลยโอ้ผู้สาวเลยผู้สาวของเขาบางเห็นบ่มีแต่คนขาวๆงามๆนะ
อืม
เออลาวมาแต่ไทยอยู่นะ
อืม
เออ
เรามาแต่ไทย โอ้มื้อเช้าแม่ค้าขายโอเคงามตัว
เออถ่ายแล้วแต่ไม่ติด
อืม
งามเกินจนกล้องไม่ติดอ่ะ
อืม
โรงเรียนไปถ่ายคลิปคุยสัมภาษณ์น้องเขาขายบักเพชรสาวหลวงพระบาง
อืม บ่บักดีหนึง
พูดก็พูดดีลูกหน้าตาก็น่ารัก
อืม
พอถ่ายคลิปเสร็จ กดปิดปุ๊บเป็นการกดบันทึกปั๊บเลย <laughs> เอา เอาไม่ได้บันทึกตัวเมื่อกี้เสียดายของเลย
ถ้าเป็นเปิ้นไทยละจะว่าอยู่ได้นี่
นะ โอ้ thank you
<laughs>
thank you ที่รักนี่เหรอ thank you นะผู้จัดการส่วนตัว
เออ
มีไหมคมๆแบบแทงคิ้วเลย
เออ
เออทำไมมันมีอะไรอย่างนั้นอ่ะ บนฟ้าน่ะ มีเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
เมฆเมฆเมฆ ป้าเดินทางกันต่อเด้อ
จ้ะ มุ่งหน้าสู่เมืองหงสา กี่กิโลเนี่ยดูนะ
องศามีแต่ป้ายบอก
หงสาร้อยยี่สิบสามกิโลปะโถ
ร้อยยี่สิบสาม ไก่เด้
ไกลอ่ะร้อยยี่สิบกิโลที่ลาวนี่
อ่าขนาดเศร้ารักเป็นเกียบสโมกคุณเนาะอันนี้อย่างนี้บ้านอย่างนี้
อ่ะ บ้านจานเหนือ จานเหนือ
อืม
บ้านจานเหนือ
ป้า เอฟซีเดินทางเดินทาง
โอ้วิวสวยมากเลยเธอ
แมน ฝนตกเด้นี่
โอ้เนี่ยดู ตอนนี้ถนนถนนก็จะดีแต่จะขึ้นดอยข้างหน้า
อ่ะ ทำ
เราเช็คเบรกมาแล้วดีละ
ทำเองมาแล้วก็สบายใจเลย
เออ
แล้วรถมันก็ไม่ได้หนักวันนั้นมันคนเยอะแล้วก็รถหนักด้วย
คนเยอะแล้วก็ไอ้ของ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 อะไร
ของอะไรของฝาก
ตอนนี้รถเบาแล้ว ไป